สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว Shin Godzilla ที่ก๊อปค่ายงาน NECA นะ หรือเรียกว่างานจีนหรืองานเถื่อนก็ได้นะ อันนี้ผมให้ดูกล่องก่อนนะ กล่องก็จะประมาณนี้นะ มีโลโก้คล้ายกับงานแท้แต่ไม่ใช่งานแท้นะ ก็ทำเสมือนแต่ติดแค่ว่าวัสดุแล้วก็สีกล่องนะ สีกล่องจะแบบมืดมืด มืดแบบเกินอะ่ะ ก็ตรงตอนแรกถ้าเกิดเป็นของแท้มันจะไปเห็นตานะ แบบเทาๆหน่อยแล้วก็กล่อง เปิดมาก็เหมือน NECA แท้แหละ แต่ต่างที่ว่าวัสดุตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนกระดาษอะเหมือนยางกล่องมากกว่า มากกว่าไอ้นี่แบบแบบกล่องลื่นของ NECA แท้นะ กล่องก็ทำสวยมากเลยนะ ไม่ยับไม่แตกด้วย ติดตรงเนี้ยนิดหน่อยนะ ไอ้ตัวเนี้ยยับนิดหน่อยแต่ตัวกล่องส่วนใหญ่ไม่ค่อยแตกนะไม่ยับนะ ว่าว่าขอดีนิดนึงนะ นี่ Shin Godzilla detail ก็ประมาณนี้นะ การลงสีก็ด้านไม่ค่อยด้านนะ บางส่วนก็ได้นิดหน่อยนะ เพราะว่า ตรงประมาณตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้นะ แต่ แต่บางส่วนก็ได้นะ แต่น้อยนะด้านอะตรงหางนั่นแหละ ตรงหางตรงเนี้ย หรือตรงอาจจะตรงไหนสักตัว สักที่อะ น่าจะตาหรือ น่าจะส่วนนี้แหละด้าน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้มกับแดงเกินนะ การลงสีงานจีนส่วนใหญ่ก็เข้มอยู่แล้วไอของก็อดซิลล่าหางก็แบบมีเหลืองๆอะไรไม่รู้นะ อย่างกับเม็ดงาเหลืองอะ ไม่รู้เหมือนทำไมทำไมเขาต้องทำแบบคล้ายๆเม็ดเม็ดงาเหลืองด้วยนะเพราะว่าของแท้มันก็ไม่มีอย่างนี้หรอกแต่รู้สึกว่าตรงหางอะการลงรายละเอียดหางมันสวยมากเลยนะ คือมันมีรูตรงนี้ด้วยถ้าไม่สังเกตดีอะเหมือนเขาให้ใส่อัลติเมทเบสอะ เนี่ย นี่ไงเห็นปะ แล้วตัวหน้าก็หน้า Shin Godzilla ก็ตามหนังแหละหลอน NECA แท้ก็จะสีด้านๆแล้วก็หลอนไปตาม หลอนเหมือนเรื่องในหนังเลยอะแต่ของจีนก็ใกล้เคียงอยู่นะ ว่าเป็นงานจีนเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนเยอะที่ผมเคยพูดไปก่อนคลิปที่รีวิวก็ซิล่ามาเก้างานจีนนะ ก็ ตัวนี้ผมสั่งมาไม่ใช่ดิ สั่งมาเดือนนึงแล้ว ก็ราคาเป็นร้อยเองนะ งานจีน NECA ก็สองพันสามพันนะ ไม่รู้ผมพูดไปยังนะจำไม่ได้แหละ ก็ถ่ายมาหลายรอบแล้วก็ไม่เสร็จสักที อ่ะ รอบนี้อาจจะเสร็จก็ได้ ก็สำหรับนี้ ผม ขอลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ